ได้เวลาเบรกแล้ว
ได้อีกแล้ว
ไม่ค่อยมีอะไรกินหรอกเพราะว่าเงินเดือนเราน้อย เราก็จะกินอาหารเพื่อน นะ ก็จะมี
ไม่เดี๋ยวเราได้กินอาหารเพื่อน
ผัด คั่วไข่ หัวไชโป๊ อันนี้ก็เป็นปลาร้าหมูสับ
ตลาดต้นเครื่อง
ปลาร้าทรงเครื่อง
ตลาด
มันก็จะเป็นเครื่องมอเตอร์คอร์ส
ไม่เอาเอาไม่เอา
เครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าอันนี้นะแล้วมันจะเผ็ดนิดนึง
ป้าเผ็ดขนาดได้อาได้
ผสมกันไป
มันมักเผ็ดๆ
คลุกกันไปเหมือนกินข้าวหมานี่แหละเพราะว่า
เอาก็มึงเอาพักนั่นพักมึงเอาไว้ให้อย่างนั้นมึงก็ว่ากูบ่บอกนั่นน่ะ
เรากินเครื่องอยู่ อุ้ยก็เอากล้องนี่ตั้งอุปกรณ์
เอาเอานี่ตั้งเอานี่
เซลฟี่
มึงก็บอกว่ามึงเสียวฟรีมึงเหมือนฮู้
ตั้ง
บ่มีบ่มีเงินซื้อกล้องให้ยืมเงินแน่
กับหมอเนี่ย
อ่ามึงจะเสียวฟรีมึงก็เสียวเอานี่ง่ายๆนี่
มันบ่มี
เสียวฟรีเนี่ย
อันตั้ง
เขาอยากให้กินผักน้ำจังเลยรส
เอาไม่บอกเอาไม่ยืมติดใจไม่ต้องให้ได้ขอบคุณเองหาขวง
กินไปแล้ว
หาขวง
เค็ม
อีกก่อนเดียวเออมึงกินอีกเดียวก่อนได้ปะ
ไอ้ตำกะปิอ่ะ ไอ้ตำกะปิ
อันนี้สีอะไรสีเขียว
เหลืองกะปิอ่ะ
กะปิปะ
สวัสดีครับ
นั่นแหละ
วัน
ว่า
ที่ตำมา
นี้ก็
ว่าว่าอยู่
อ่า
ตั้งมาโปแล้ว
มาใส่กินข้าวกันกับเพื่อนๆอีกแล้วล่ะเพราะว่า
เอาอีกก่อนหนึ่งนะ
บ้านอาราตียากจนมากไม่ค่อยมีอะไรกิน
เปิดหัวมากกับนาง
เฮ้ยขนมต้มเหรอ
เพราะว่า
เดี๋ยวนั่ง
ที่บ้านส่วนใหญ่เราจะกินข้าวกับเกลือ
นางจองให้ทั้งหมด
ไม่มีอะไรกิน
เดี๋ยวนี้ต้องใส่วิธีจอง
เด็กกินไรแล้วสูคุณวาดขนมต้ม
ก็
ผู้ใดเฮ็ดเฮีย
อาศัยเพื่อนๆที่ทำงานนี่แหละให้ความเมตตาแล้ว
พี่พี่พี่ชอบมันอยากได้อยาก
บ่
ก็
เนาะ
บ่บ่
ทำกับข้าวมาให้กิน
อยากแต่อยากเนาะ
อืม
เฮียไปเหมือนวันซ้ำเนี่ย
เพราะว่า เพื่อนๆก็กลัวอาราตีจะผอมไม่มีอะไรกินไม่มีแรงอาจจะเสียชีวิตไปได้เพื่อนๆก็จะเสียใจนะ
แอนอะไรเสียชีวิต
แต่อาหารที่เพื่อนๆทำมาให้กินก็ก็อร่อยดีนะวันนี้รู้สึกก็จะมีเหมือน อะไรก็ไม่รู้อะข้าวข้าวแตนมั้งอาจจะไม่มีน้ำแตงโม
มีจ้ะ
เหรอฮะ
คุยเอาไปมาเอาไปมา
เหรอไม่ใช่น้ำอ้อยใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวดูภาพก่อนดีกว่า
บ่มีน้ำอ้อย
อร่อย
นะ อันนี้เป็นจับฉ่ายมั้งฮะ อันนี้พริกน้ำปลา
แมน พริกกะปิ
แกงส้มหรืออะไรนั่นนะ
ก็บ่เปิดให้อะไรตีพริกกะปิ
มันจะเหม็นไงมันกับข้าวค่อยเดี๋ยว
แล้วก็ อันนี้รสชาติก็จะเป็นอาร์ติโชกนะฮะรสชาติก็จะคล้ายๆกันกับหัวปลีบ้านเรานั่นแหละแต่ยังไม่เคยเอามาแกงหรือว่าไปกินกับผัดไทยดู
เดี๋ยวนี้ก่อน อ่านี่
แล้วก็ จริงๆวันนี้ก็มีชมมี่เหมือนเดิม
ของหวานด้วยเด็กเจ๊ ของหวานนะ
ชมมี่ไม่ค่อยคิดอะไรด้วยเพราะว่าชมมี่จะรักษาหุ่นจะผอมเพราะว่าจะชิง Miss Universe
ผมไม่เหมือนเดิม ไปลงไม่ยูนิเวิร์สได้หรอกไม่ แซ่บเป็นตะไน คอมมาเน่
แล้วก็มีขนมต้มด้วยอะไรเงี้ยนะ จริงๆแล้วอาราตีจำได้ที่เคยไปขโมยกินตรงทางสามแพร่ง เพราะว่าจะมีคนเขาเอาไปไหว้
อันนี้ก็เคย อันนี้ก็เคยไปขโมยกินทางสามแพร่งเนี่ยข้าวแตนเนี่ย
แล้วก็จะมีพี่ที่เขาทำมาให้กินอีกทีนึง ก็จะมีสีเขียวสีขาวแต่ยังขาดสีชมพูอยู่เนาะ
เอาไปขโมยกินทางสามแพร่ง
วันหลังจะบอกให้พี่เขาเอ่อ
อย่าไปคนร้ายมันสิแตก
กรีดเลือดใส่จะได้ใส่สีชมพูสีสวยๆนะ
สีแดง
เป็นสีแดงอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะมีสีขาวกับสีเขียวเท่านั้นนะฮะ
พี่นางสบายใจ
มันรู้ว่าอาราตีชอบสีเขียวไง นะ
ไม่ใช่สีเหลือง
เดี๋ยวอาราตีขออนุญาตทานข้าวก่อนนะเพราะเดี๋ยวจะทำงานอีกยาวนานเลย
อันนี้ชอบสีแดง